สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีสินค้ามานำอีกแล้วนะครับ มาพบกับของเล่นสร้างสรรค์เสริมสร้างพัฒนาการเด็กนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โดยของเล่นที่เราจะเสนอในวันนี้นะครับ ก็คือ ร้อยเชือกลูกปัดทรงเรขาคณิต ซึ่งวัสดุทำมาจากเม็ดพลาสติกนะครับ ปลอดสารพิษเหมาะใช้ได้สำหรับเด็กอายุสี่ขวบนะครับ และยังมีเชือกนะครับทุกคนเชือกเป็นตัวร้อยชิ้นส่วนข้อต่อเพื่อให้ เกิดเป็นรูปลักษณ์ต่างๆ ตามที่เด็กต้องการนะครับ ของเล่นสร้างสรรค์เสริมสร้างพัฒนาการเด็กนะครับ สามารถช่วยในการสร้าง การหยิบจับ เสริมสร้างการพัฒนาการ ไอ คิว ความฉลาดทางสติปัญญา อี คิว หรือว่าความฉลาดทางด้านอารมณ์ เพื่อให้เขาได้บริหารจัดการอารมณ์ของตัวเองในการเล่น ซี คิว ความฉลาดในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีจินตนาการเป็นของตัวเอง หรือความคิดใหม่ๆ ในรูปแบบต่างๆของตัวเด็กเองนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท เอ็ม ที อาร์ สี่สองหกสาม ได้เลยนะครับ หรือว่าเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ที อาร์ สี่สองหกสาม ดอท คอม ผ่านช่องทางนี้ได้เลยครับ หรือสามารถติดต่อคุณจักรวีกังแฮ บริษัท มีเดียแอนด์เทรนนิ่ง จำกัด ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด แปด หก ห้า หนึ่ง หก ครับ